ตำบักทั่วนะครับผมบักทั่วเอามาแต่มือแรกไว้ตำนึงมาตำมือที่สามพี่น้องมึง มันก็จะเป็นสีนี่จักหน่อยหนึงนี่ครับ ตำบักทั่วใส่ปลาร้านะครับด้วยนี่ครับ ปลาร้าตอนพี่น้องเอ้ย นี่แหละของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับผม ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ของไอ้ไหมลพบุรีครับผมมื้อนี้เจอกันคืนที่สามครับผม มื้อที่สามมื้อนี้ไอ้ไหมลพบุรีอยู่กับพันสร้างนะครับอ่าน้องที่ครับอ่า อาจารย์กับน้องโจ้นะครับว่าได้มานํนะครับมื้อนี้ ว่าสิบอกว่าตอนแรกมันสั่นสิมาบ่บุ นะครับ ที่ว่าสิไป มงพูดแล้วครับผม ก็มานี่ครับตอนนี้ยุ่งอยู่นครนายกคือเก่าครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านนาเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อนๆที่เป็นไหนก็ว่ากันครับนี่เขามาหาเบิ้ง หมายนานี่เป็นหมายนาปีครับผมนี่ เดี๋ยวจะให้ดูหมายเลยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเป็นหมายนาปีครับผม ลูกข้าวกำลังขึ้นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม มันเป็นข้างบ่อ เดี๋ยวให้พันช้างสำรวจหมายนิดนึงนะครับ มีโอเค เหมือนกับว่า โอ้แดดมันเหลืองๆไงไม่รู้อะ <laughs> โอ้ในบ่อมีน้ำอยู่ครับ นี่ครับ มันจะดูแบบนี้ บ่แมน มันก็มีอาทิตย์ คันนี้ต้องเป็นแบบว่า ให้กระยาตรงไหนเขียวๆ นี่ที่ป่ะ เหมือนว่ามันกัดอยู่หรอกพี่แต่ว่า เรายังไม่แน่ใจนะ รอยมันกัดอยู่นะ แปลงนาข้าวอยู่แปลงหนึ่งเราจะพาไปดูครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะหาหมายก่อนนะครับผม ที่สามของเขาครับอยู่ที่นครนายกอำเภอบ้านนานะครับเด้อ
เอาสิเขากัน
ฮะ สีขาว
บ่ไป
โอ้ยเนาะเราถือไว้ก่อนเถอะถือไว้ก่อน ถือไว้ หันมา พันสั่งเบิดโอกาสครับผม สีขาวนี่พันสั่งคิดว่าได้เช็คเทียนี่ครับข้าวหนึ่งข้าวเหนียวนะครับเด้อพี่น้อง กะทิกินข้าวกันครับผมเนาะแต่ว่าตอนนี้สิตำอันนี้ครับส้มตำครับผม ตำบักทั่วนะครับผมบักทั่วเอามาแต่มือแรกไว้ตำนึงมาตำมือที่สามพี่น้องมึง มันก็จะเป็นสีนี่จักหน่อยหนึงนี่ครับ ตำบักทั่วใส่ปลาร้านะครับด้วยนี่ครับ ปลาร้าตอนพี่น้องเอ้ย นี่แหละของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับผม อืม นี่ครับ โอ้ย น้ำลายแตกเลยได้กินบักนาวหอมพริกครับผมนี่กินปลาแดกปลาร้าเอ้ย นี่ครับเดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับด้วยพี่น้องนี่ครับ นะห้องท้องก่อนเรียกน้ำย่อยก่อนครับผมโดยการ ตำทั่ว นะมื้อนี้เขาก็จะมีเมนูกันหนึ่งของอยู่สองคนครับมื้อนี้ ไม่มีผู้ใดนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเรากินน้ำกันครับผมพี่น้องเอา
ฮ้อนฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
จึงไหนจักสิยามกลับบ่ได้ครับเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งครับสองคืนบ่ค่อยหมานปานใดแล้ว คืนนี้ก็ว่า <laughs> ใส่ไปสามหม่องพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหาหมายยากครับเนาะ ผู้ลางคนก็ถามว่า ทำไมไม่บอกตำบลบอกบ้านไอ้ไหมกับบ่ฮู้จักคือกันนะครับเอิ้นว่าบ้านอีหยังนี่อยู่นี่ไอ้ไหมนั่งอยู่นี่ก็บ่ฮู้จักว่าบ้านอีหยังคือกันครับผม เนาะตำบลหยังสิก็บ่รู้
ว่าตะวิ่งเข้าไปหา
ฮู้ว่าอยู่อำเภอบ้านนานะครับและอยู่นครนายกครับผมแค่นี้ครับผมพี่น้องเพราะไอ้ไหมก็ตะเวนหาหมายเอาเองคือกันนะครับเนาะ อืม มันมีผู้ใดซี้หมายให้นะครับผม ตะเวนไปนอกจากว่าสิไปเจอชาวนาก็ถามเพิ่นไปเรื่อยจังซี่นะครับเนาะว่าหม่องไหนเป็นตามีหนูอะไรจังซี่ เนาะแต่เขาก็ตั้งหาเอาเองนะครับผมเนาะ อืมเอาตอนนี้เดี๋ยวมากินตำทวนกันครับผมนี่ เอ ของแสบบัดนะโอ้ยแมงมากครับ แสบเดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับผม อืมพริกไม่ต้องห่วงครับตำ ตำทวนต้องเผ็ดเผ็ดปลาแดกหลายๆครับวันนี้ครับ เห็นไหมพี่น้อง เว้ย อือหือ อืมแซ่บแล้วลูกพี่ เอาเดี๋ยวตักก่อนแป๊บนึง มาอยู่ นี่ครับเรียบร้อย โอ้โหถั่วเขาเสียครับ พันสารเห็ดเมนูครับ ผัดเผ็ดอาหารป่าครับเนี่ย แต่ว่าไอ้ไม้นี่ครับ ตำถั่ว
อืม
โอ้สุดยอดเลยครับ
น้ำลาย
แก่เมื่อยมีแนวแก่เมื่อยพร้อมเนี่ย
น้ำลายแตก
ครับ ลองมือเถอะครับ อือหือเอาเหรอ อืม เจอน้ำย่อยดีๆครับผม อยู่กลางทุ่งกันท่าสองคนครับ เป็นไหน
อืม
นี่ครับ
ว่าเท่านั้น
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผมเนี่ยครับวิถีชีวิตอิสระครับผม ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างผู้ใดครับพี่น้อง เป็นนายของตัวเองได้บ่ได้ก็อยู่กับเฮาเองครับผมเนาะ
ครับ
สู้ๆด้วยครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ครับผมสวัสดียามเช้าครับผมมื้อนี้ <laughs> ตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องโอ้
รู้แล้วนะ
เจอฝนครับเมื่อคืนนี่โอ้โห สุดยอดเลยบัดนี้กลับอยู่ทางในผมจะสิเข้าไปเอาอะไรบ่ครับบัดนี้ฝนตก เพิ่งสภาพเอาครับฝนตกพี่น้อง โอ้โหสภาพสองคนเมื่อคืนนี่ต้องนอนมุดรถครับปุ่นห้องรถสภาพรถก็ได้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาสิเป็นไดมื้อนี้เดี๋ยวไปว่ากันครับว่าสิแก้มือ โอ้ยซ้ำเติม
ซ้ำซ้ำเติม
แก้เติมครับผมพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งสภาพเฮา ฝนตก <laughs> โอ้ยชีวิต ถึงทุกข์ถึงซ้ำ ของงำบันไดคำติอีกพี่น้องเอ้ยร้านเพิ่นว่าสิล่ะ
น้ำลงเทิงกระมัง
อือ ตัวน้ำมันหงหน้ามันหงซั่น
เห็นบ่ทัน
บ่ เรียบร้อยเรียบร้อยดี
ท่วมน้ำเบิดเลย
ไปครับผมพี่น้องมาเลยว่าไงสิมีตัว <laughs> ฝนตกวันนี้เฮ้ยพี่น้องเลยครับผม สุดยอดเลยล่ะ ไปพันสาวก่อนแล้วครับผม ฝนตกย่างแห้งครับเมื่อคืนนี่ อีกสองหม่องจังรถสิเขาไปเอาได้บุครับผม ถนนมันเป็นดินเนาะ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม หลังนี้เชือกตึงหมดครับผมว่ารู้สึกว่าเชือกตึงๆเดี๋ยวผมโดดก่อนนะครับด้วย ฮึบ เชือกตึงนะครับเลย โอ้ หนูหน่อยบ่วะ เอ้า มีตัวครับว่าย่านฝนน่ะ น้ำแดงครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว แทดไปครับพี่น้อง น้ำแดงฝนตกก็เอาครับผมเนี่ย รอเหล่วะ จัดไปครับผม นี่รอเหล่วะฝนตก ไปครับโอ้ยวันนี้จับกบแล้วเมื่อคืนนี่ครับผม มันตกแห้งน้ำท่วมนี่จับกบแท้ มื่อแน่ครับมื่อนี้สิรอฟังข่าวทางเมืองชนครับพี่น้อง ฝนตกแห้งมื้อนี้เที่ยงเที่ยงบ่าย พูดแล้ว สิดิ่งไปเมืองชนเลยครับผมจะพาพี่น้องไปจับอึ่ง เนาะ รอฟังข่าวครับพี่น้องรอฟังข่าว หลังนี้พอเอาครับผม เออ น้ำแดงขึ้นได้นี่ก็ได้ ตกแห้งครับเฮ้ย ตกโดนแต่ไหมครับเป็นชั่วโมงครับเมื่อคืนนี่ เอ้ยครับผม ตะเวนขึ้นสดใสครับเช้าๆ สวัสดีกันยามมื้อเช้านะครับทักทายยามเช้าครับผมฝนตกมื้อนี้ นครนายกบ้านนา เล่นในไหมซะแล้วครับผม <laughs> ไปครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่เราพันว่าแห้งทุกข์แห้งซ้ำ <laughs> ของงามเจอของกี้อีกพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ที่ฝนตก ห้อยกัดอยู่ครับเดี๋ยว เป็นหนูใหญ่ข้างบนเขาไถน่ะผมก็คิดว่ามันจะมา ขอนกันอยู่ที่แล้วหนูน่ะแต่ว่า ฝนมันบ่ตกมันนี่พี่น้องเอ้ย อืม เอ้ย สุดยอดเลยครับ อืม เอา เห็นหน้าหนูตัวนี้จะค่อยว่าได้นะพี่น้องเอ้ยนะครับ อืม อืม ฝนตกปันนี่พี่น้องเอ้ย เสียกลับบ้านแล้วมัน ข่อยบ่รอฟังข่าวทางชน ว่าฝนตก อืมครับมัน มันทางนี้บ่ได้ออกมาซ้ำเนี่ย ตาย ไป เสือกตึง เดี๋ยวเบิ่งนะ ลันเฝ้า โอ้ มันเล่นเสียกผมเละเบิดเลย อืมพี่น้องฝนตกคักพี่น้อง มึงดู น้ำท่วมกลับเบิด เป็นไงเอาบ่หลังน่ะ
ดักปลาไหลหรือดักหยังเลยนี่
โอ้ยนักหนูเนาะไปยังไง ไหน
พุ่นพุ่นพุ่น
ฮะ
อยู่ในน้ำมัน
อ้าวแม่นน่ะบ่
นี่เสียบ
ใช่ครับยังไงอยู่ที่น้ำ
นี่นี่
เออ
ยังบ่ตุย
ยังอ่ะ
เดี๋ยว
มือดีเด้อ
นี่ นี่ตอบแล้ว
หึเบิ่งพี่น้องหนู <laughs> มุดน้ำ สมกันนี่ละมั้ง
เติมน้ำเอาหรอก
อืม เด็กตัว
บ่
บ่ได้เฮ้
ต้องซาวในน้ำเนี่ย โอ้ย
จกเอาให้น้ำครับกลับครับ <laughs> โอ้ว่ามันใส่ปลาไหลเลยพี่น้องเด้อโอ้ <laughs> เบิ่งน้ำแห้งจะน้ำฮอดอีก ท่วมหลังตีนนะพี่น้อง อันนี้ใส่กัน เดี๋ยวดินั่นแหละ เรียบร้อยเอ้ยพี่น้องเอ้า สองตัวคือพูดอีกสามสี่หลัง ลุยขี่ไทยไปเอาอีกแล้วโอ้แต่หน้าไม่อยู่แต่หน้า
สามสองคูณสามอัน
เอ้ยพี่น้องมึง อืม เฮ้ย
ตรงเนี้ยบ่
เออ ก็เขียวแม่หยาก็เขียวเห็นมัน
เห็นอยู่แต่บ่เห็นกลับนะ
เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ย ต้นนาเนี่ย
เนี่ย นี่
เออนั่นแหละปลายไม้เจ้านะเบิ่งดิละ
โอ้ยเห็นยังไงกลับอ่ะ
เรื่องลองหันพันสร้างว่ะ <laughs> ฮะ ขึ้นเลยสองตัวเลย แมวมั้ง แมว โอ้ขันน้ำแห้งนี่คักอยู่เลย ขันฝนมันตกนี่คักอยู่นี่โอ้ยฝนตกหน่อย โอ้สามหลังสองตัวธรรมดาอยู่ หนูตัวดีอยู่ตัวฝนมาตก
ลมเบิดละอันใดที่มัน
อืม อืม
ลอยน้ำองลอง
หนูตัวงามอยู่เลยรถไปครับพี่น้องโอ้ มาสุดท้ายเลยครับพี่น้องครับ หลังแรกพันสร้างว่าเอาสันว่า
โอ้จมน้ำปอดเลย
ผมไม่ได้เปิดกล้องว่าฮะ
จมน้ำปอด
ฝนตกยังว่าพ่ออยู่ติ เออเรียบร้อยครับผมเอา ไม้ท้ายตัวแรกครับว่าครับ มือตั้งเป้าไว้สิบตัวนะครับผมพี่น้องครับ <laughs> ได้ไปแล้วหานี่หกแล้วเอาเหลืออีกสี่ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับวันนี้ว่า ทำไมกับพันสร้างสิได้บ่เนาะ สิบตัวเนี่ย ใส่ไอ้สามไม้นี่ครับผมนี่อีกไม้หนึ่งนี่นี่นี่ หลังที่สองมึงดูเอาบ่ครับ
บ่มาเลย
บ่มาเลยนี่เงียบปิดพี่น้องเอ้ย ไปครับผมนำ พอดี มีลูกค้ามาออเดอร์พลังสีฟ้าขวดใหญ่ครับผม ขวดหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทไม่ส่งฟรี พันสั่งว่าแหลกเอเลท่านว่า แม่นบ่ล่ะลูกพี่
ไปจับเฮานี่ติล่ะ เห็นแต่เสือก
ฮะ
เหลือแต่เสือกน้อยเดียวนี่
ฮะ
นี่
ตัวโตกลับไปให้ไป มันปีเฮียมาเล่นแล้วบ่ครับ ฮะ
ที่เฮียบ่น่าจะเล่นขาดนะ ยานหมุนกัด
อืม โอ้ยโอกาสเสียกไปแล้วครับผมพี่น้องบัดนี้
ไปทางใดไปซ้ายไปขวา
นี่เดินทางไกลครับมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยว ยังบ่ว่าไหวไหมกับพันสร้างสิไปใส่ได้ครับเด้อ
เอ๊ะมันจะได้โตบ่สิบ่ได้วะ
อุบอิบก่อน ตัวใหญ่เด้นี่
นี่เหยื่อยังอยู่อยู่นี่
<coughs> จำแดงบ่เห็นบ่เบิ่ง
น้ำแดง
อันเด้มันดิ
นะ
ข้างหน้าแต่กวดไปอีก อันเด้อันเด้อันเด้ลูกพี่เอ้ยเกือบทิ่มตัวนี้เกือบทิ่ม เออ
โอเคโอเค
เอาเรียบร้อยครับผมเคลียร์กันนึกว่าบักใหญ่บักเปหน่อยเอา
อืม หมุนมากัดเสือกขาดเลย
ตัวที่สองกับหลังที่สี่ที่หาเขา เอาทำงานครับไป
เกือบไป
เกือบบ่เห็นนี่ว่าลำดำวะ <laughs> ฮะ
ตัว
ใส่ขวาบอกแล้วโลเหลไหมวะ ตัวใหญ่บ่ลูกพี่
ทำกัน
วัยรุ่น หนูสีเหลือได้มั้ง
มันเปียกคักโพด
น้ำแดง
ยังดีตัวนี้มาให้
น้ำแดงน้ำแดง ฝนตกเนาะมาใส่กำลังงามครับผมนี่
แดงเล่น
ใส่กระดูกกรอบๆสี่ตัวโลหาตัวโลเลยครับผมพี่น้องแดงสู่ฝนครับนี่ <laughs> ไป ทัดไปครับลุยต่อเฮา เดี๋ยวเอาหนูไปตั้งไกลพุ่นนะครับ มองด้วยผมว่าคือเป็นสีแหลกๆ ฝนตกมันล่มล่มก็
อ๋อมีเสือกกระโดด
นั่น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 
โอ้ย
โอ้โหเหี้ยงวะ
กระโดดไปสิ
โอ้ตายตาย
โดดเตะบ่
กาดปันมวย แสนชัย ตีลังกาฟาดเอา ได้แล้วไหม
อยู่สิ
เอาไปครับผมพี่น้อง ใส่ตรงนี้มันเถอะลูกพี่คือเป็นที่แหลกจังหน่อย โอ้ยฝนตกลมพัดตัวนี้พี่น้อง ได้มาเนาะทงสิบตัวนี่เนาะ อืม โอ้ยนี่ก็ซื้อๆนี่ ไม้ไปใส่วะ
หายแล้ว
พี่น้อง หาจะได้พวกสิบตัวมั้งนี่ ตั้งท่งไว้สิบตัวครับผม นี่ได้มาเราแปดนี่ครับพูดหา นี่สามเป็นแปดครับผมพี่น้องมือ <laughs> บ่ละสิบตัวนี่ครับ สิได้แต่บ่ สะพานสร้างไว้อยู่พุ่นสองตัวสันว่า เดี๋ยวจุกเกาะแหละครับผมได้ไปเบิ่งน้ำกัน แต่บ่ไปหมายถึงบ่ไปน้ำนั่นคือไปถ่ายอยู่นี่ ต้นข้าวหมูวะ โอ้ ดึงข้างในพุ่นอ่ะ
ตกล่อง
มันน่ะมันดึงต้นเขาหมูไปพุ่นอ่ะ
อยู่ปะล่ะ
ตกแล้ว โอ้ โอ้ย หมาเนาะเรามาสู่ผลงานครับผมนี่ ฝนน้ำฝนตกตกก็เสียวสิบตัวครับผมได้เวลาลูกพี่
บ่
ได้ตัวสุดยอดได้แปดตัวเอ้า
นี่แปด
ใครอยู่ครับค่ายางแปดตัว <laughs> นี่ครับผมพี่น้องมือนี่ผลงานกำลังสีฟ้าฝนตกตกนะครับเด้อสีฟ้าดำแดงครับผม กับฟ้าไปหลายหลังนะครับเนาะกับธรรมชาตินะ เขตอาจจะโดดใส่กันอืม
ธรรมชาติตกแดง
นี่ครับแปดตัวพี่น้องเอ้าวันนี้ครับจะเดินทางนะครับได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปใส่ฮอตหมองเขาจะว่ากัน <laughs> แต่เพื่อนบอกไปใส่พี่น้องอุบอิบไปก่อนเอาไปครับผมพี่น้องมือนี่แปดตัวครับฝนตกปุ่นเบิ่งทางรถมาพี่น้องไอ้เบิ่ง <laughs> ธรรมดาเบิ่งเบิ่งสภาพรถแม่นางผม โอ้โหสุดยอดครับผมดีเพชรรถมาใหม่ครับผม ไปไป เพชรแม่นางมาใหม่ครับผมโอเคเนาะ เอาไปครับผมเราเจอกันครับผมสวัสดีครับ